ตรงไหนอะตรงนี้นะ
ตรงไหนก็ได้
พนมมือไว้
พนมมือพนมมือ
โน้ กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่ไหน
เอาอีมาเลยอีเลย
ทางนู้นตัดทางนู้นก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวตัดตรงนี้ แม่แม่ตัดทางนู้นเลยค่ะแม่เข้าทางนู้นเลยค่ะ
นี่บอกทำอย่างนี้
เข้ามาใกล้ๆกันได้
ซูมได้ เออ
ใส่ถุงแล้วจะติดเหรอ เอ้ยใส่ถุงแล้วมันจะติด
เออด้วย
โอ้แต่ละคน มีแต่ไอ้ตัวยังไม่ขึ้น ก็บวมหมดทุกคนเลย
ฝากหน่อย
ไป
ฝากหน่อย
ไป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 เร็ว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 
ไปซื้อไปซื้อกันแล้วเนี่ย
เอา ถ่ายวีโอเหรอ ไม่น่าแหละ
เดี๋ยวไปครอปภาพนี่หน่อยทีหลัง
เออ
แล้วก็ไปลง
เล่นอยู่นี่เดี๋ยวโกนหัวอยู่ รันอยู่นี่เหรอ
ไปหาใน ยูทูบ เอา
เอ๊ะ
มันขึ้นใหม่ของเก่าของใหม่เมื่อกี้ไปกดทิ้งนะหยุดพักไปนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมเออ โกนหัว
ภาพพี่เลี้ยงลูกไหนไม่รู้
ยังยัง เออ
เรื่องมือ
ไกลเลย ไกลเลย
อะไรกันมันวะ
เก้าโมง
เ
เลนเก็บดีๆนะ กินข้าวป่ะกินน้ำเนี่ยลูกเลน เลน มานี่เลย
ไม่ต้องห่วงมีดพระ ปืนปืน จัดไปฝั่งนี้วัด อยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ยืนดูยืนดู
เดี๋ยวเนี่ย
ไม่
โอ้ยเป็นโกนสุดยอด กินข้าวยัง กินข้าวยัง หาพ่อกินข้าว ว่าไง อยู่นี่อยู่งานอยู่นี่ วัดกระจับที่นี่หลังสถานเรือหลังเดอะมอลล์บอกเขาว่ากระจับที่นี่
หน้าแฟลตไม่ใช่ครับ
สถานเรือหลังเดอะมอลล์ท่าพระ เออ สถานเรือเลยเข้ามาซอยตรงมาสถานเรือวิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาตรงเข้ามาเจอเองตรงหน้าสถานเรือ
มีวัดเดียววัด
ซอยแล้วว่าเอา ที่สองเลย เออ ใช่ใช่เออนั่นแหละมาเลยว่าจากวัดเดียวไง วัดเดียว
ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้กลางแจ้งแล้วแม่ บอกแม่บอกปากกลางแจ้งนี่ไง เนี่ยอันนี้ไม่กลางแจ้ง
ผมมาผมมาสิบกว่าปีผมเห็นหัวร้านมานี้แหละ
ผมไม่รู้ ไอ้ตัว
เออ
เฮ้ย
วัดก็
บอกแม่แม่บอกปากกลางแจ้งคืออะไรวะ เดี๋ยวเรามายืนว่าเจนเดี๋ยวมันติดบังกล้อง มายืนตรงนี้หน่อย
ญาติญาติครับ
ญาติผู้ใหญ่อาบน้ำให้พระครับอาบน้ำให้นาคครับ
ญาติญาติอาบน้ำเลย อาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้าไปเด็กผมไม่กล้าพาย ไอ้บ้า หายป่าก็ได้ดิ หายไปปะล่ะ หายป่าก็ได้ลูกนะ ป๋า
เดี๋ยวให้เขา
ไม่ต้องไม่ต้อง ป๋ากดเลยนะป๋ากดนะกดอย่างเดียวนะ
มันอยู่หน้าอีก อาบน้ำเอา
แม่นิ่มนิ่ม
หัวแตกอยู่ตรงไหนวะ นี่นี่นี่ สามเข็มสามเข็ม
ถ่ายลงยัง
เอา แล้วมึงไม่ส่งมาส่งมาไม่บอกเลย
โอ้ ถูกกว้างเลย ก๊อฟถอนเท้าออกครับ ถอนเท้าเลยครับรองเท้าไว้ข้างเลยครับอย่าใส่เท้ามากินเปล่าครับ อ่า
ขอผ้าขาวม้า
ถอนเท้าครับ
ผ้าขาวม้าด้วย
เข้ามาด้วย
จะดีเหรอ อาบัติเลย
ก็เหมือนกับแม่อาบน้ำไปครั้งแรก ก็ต้องแก้
ผมไม่เจอนานเลยพี่ ไอ้ตัวเออ ว่าไง สวัสดีพี่ต้นสวัสดีพี่ต้น
ไม่เจอกันอยู่ตรงนี้พี่อยู่ไหน
โอ้โหพี่ต้นโคตรเท่เลยว่ะ เดี๋ยวให้แม่อาบน้ำก่อนนั่งเฉยนั่งเฉยให้ดี
เฮ้ยข้าแมวหน่อยข้าแมวหน่อย
แมวพุ่งหน่อย
ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
มันเข้าไปหลายรูปแล้ว
บอกให้คุณมาล้างขาไอ้ปูนไอ้หญิงไอ้หญิงหญิงคุณมาล้างขานะ อย่ารถพี่ก็นะ ท็อปแป๊บมุดก่อน โอ้โห แต่ละคนเยอะเหลือเกิน
สื่อมวลชนสื่อมวลชนเยอะ
นิ่งครับนิ่งครับ
ยังไม่เห็นเลย
บอกแกเอกไม่ อ่ะเอาเออยกขาถูขาถูขาสองคนเลยถูขาหันหน้าไปนี่ดิ เออหันหน้าไปนี่ดิ เป็นกันไหมเนี่ย
เฮ้ยต้องให้หันหน้าสู้กล้องด้วยวะ
สู้กล้องเลยดิ
เอาเป็นธรรมชาติ
ลากขาลงมาของข้างลากขาลงมาเออ
ไอ้ไอ้หันหน้าสู้กล้องน่ะไม่ธรรมชาติ
เออ
น้องปล่อยธรรมชาติ
มี director ด้วย ออกสื่อออกสื่อ
เออนี่ได้บุญเข้าใจไหม เฮ้ยไป
อะไร
รดน้ำเพื่อนหน่อย
ไม่
ต้องนั่งก่อนผมไม่อยาก
ไว้นั่งไว้
ไปห้องน้ำใส่ชุด
ปิดดีๆนะ แล้วบางด้วย
บาง
มันขาวอ่ะ
ดาวเดี๋ยวล้างขาด้วย หรือว่า เดี๋ยวให้เขาอาบน้ำเสร็จแล้วเราท้ายล้างขาง่าย
มันมันกล่าวมาเดียวเข้าบวชแล้วเข้าบวช
แต่ตอนนั้นมันผอม
ยังผมไม่ไม่เปลี่ยนพี่
โอ้โห
ตีเลยนะ
มึงอย่าพูดมากมึงทำจริงเปล่า โอ้
มาไม่เจอสักคน
ข้างนี้กูมันเสียนะไม่สวยเลย ผมมาเลยกับพี่นั่งมาพุทธแล้ว
มึงถามโอ้อย่างนี้ไม่มีได้ไงวะมึงต้องถามว่า มึงต้องถามว่ามีกี่คน
แล้ว
ไม่เดี๋ยวถามมึงต้องถามว่าตอนนี้มันถูกไหม
โอ้ยสิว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  ร้อนกดร้อนกดร้อน
มากไม่ใช่ถ่ายแบบ
ที่เหลือไม่เอา จบยังเนี่ย ขอให้สิ่งที่ลูกบวชมาแต่จำจำได้บ้างจำได้ไม่ได้บ้าง จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ตั้งใจบวชพ่อแม่ป้าน้าญาติพี่น้อง ที่มีชีวิตอยู่และเสียชีวิตไปแล้วขอให้บุญกุศลนี้ส่งให้ลูก บวชให้ครบได้กุศลให้ครบ
โอ้ หนามล้วนล้วน
ญาติลูกทุกคน
เห็นแล้วเสียวแทน
จำไม่ได้
มันทิ่มแทง
เจ้ากรรมนายเวรที่ลูกเคยลูกเคยร่วมกันไว้ชาตินี้หรือชาติที่แล้ว
วิดีโอ
ขออโหสิกรรมให้ลูกด้วย พระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางอย่าลืมเรียบร้อยที่บ้านที่ทำงาน รวมส่งนี้ได้ถึงเขา ภาษาธุ
ช้าง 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 เล็ก เล็กเครื่องยนต์ทุกคนน้ำตา เล็กเครื่องยนต์
ตั้งใจ
แล้วก็ดาว
ไม่หล่อ แต่หน้าก็ต้องหล่อสุดแล้ว
ก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟยืนตรงนี้หน่อย ก๊อฟ
หน้าไม่หล่อ
เอกเอกขอถ่ายคู่หน่อย
เอกไหม
ถ่ายข้างในดีกว่าไหม มันจะได้ฉากเออ location สวยๆ
location ชื่อตรงนี้
กรรม แก่ข้าพเจ้า และร่วมอนุโมทนาบุญ ในการอุปสมบท ของข้าพเจ้า เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามกาลเวลา ที่สมควร ตลอดกาล
แม่ตามเลยครับ
ช่วยกัน
นี่นี่นี่
โอ้ยมีอย่างนี้ด้วย โอ้ยมีอย่างนี้ด้วย
มาถึงแล้ว
ถือกล้องเอง